เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Identity V ค่ะ มาอยู่กับเอมม่านะคะทุกคน
โอ้
ว่าแต่จิโน่อยู่ไหนอ่ะ เอ๊ะ ทำไมหัวใจเอมม่าเต้นล่ะ
อยู่บ้านเล็กนะคะ
เฮ้ย ฮันเตอร์เป็นตัวอะไรอ่ะ เอมม่าอยู่เรือนะ แล้วจิโน่ล่ะอยู่ไหน
อยู่บ้านเล็กอะค่ะ
ชื่อจริงเธอชื่อฮูลาฮูปสินะ ฉันเข้าใจแหละ อ่ะ อย่างสี่มันต้องถอน
<laughs>
<laughs> ถอนไปเลย นี่เรียบร้อย นี่ มาขายเงาะค่ะ สนใจเงาะ สนใจเงาะเอมม่าไหมคะพี่ โลละ450ค่ะ เงาะหวานๆเลยค่ะ จากสวนเอมม่าเลยนะคะทุกคน ว้ายอะไรอะ
เราจะเรียกฉันขายอย่างนี้ไม่ได้แล้วฉันไปขายลิ้นจี่ก่อนนี่
เดี๋ยว โอ้ยแกหุบปากไปเลยจินเนาะฉันจะมาขายก่อนเว้ยแกจะมาขายลิ้นจี่ได้ยังไงแล้วฉันจะขายเงาะเว้ยไปขายที่อื่นอย่ามาขายแข่งกันนะฉันขายก่อนเว้ย
ขายก่อน
อย่ามาแย่งฉันขายนะ ลูกค้าต้องเป็นของฉันเพียงคนเดียวเท่านั้น
เมย์กระเทยบ้านนอกที่พูดมา
อุ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ไข่มดแดงแต่เป็นไข่มดฟ้า What
วะ
ไข่มดฟ้า อะไรวะเนี่ย มีคนมาขายของแข่งกับเราด้วยอะ อะไรวะเนี่ย ไข่มดฟ้าเหรอรอบเนี้ย มีทั้งเงาะมีทั้งเงาะมีทั้งลิ้นจี่มีทั้งไข่มดฟ้า
งงนะ
อะไรกันล่ะเนี่ย
ท่าเรือหรือตลาดคะเนี่ยงงนะ
ตายแล้วที่จะมาขายของแข่งกันแบบเนี้ยเอมม่าก็สู้ตายละค่ะเฮ้ยขอถอนเก้าอี้ก่อนละกันนะชึบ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  แท็กซี่มันต้องถอน
โอ๊ย
ข้ารู้สึกว่าข้าได้ยินเสียงใครมาขายของแข่งกับข้า
เอ๊ะนั่นเสียงอันโตนิโอเหรอ
ว้ายไฟฟ้าไฟฟ้า ว้ายจริงช่วยด้วย
โอ้
อ๋อสวัสดีค่ะอยากกินไฟฟ้าหนูสิคะได้เลยค่ะ
ย มีคนขายไข่มดฟ้าด้วยแก โอ้ยแกขายลิ้นจี่ออกแล้วเหรออู้ดีใจด้วยนะแก ดูสิลูกค้าวิ่งมาหาเลยอะฉันยังขายเงาะไปออกเลยอะแกโลละ450ค่ะ
อ๋อ
ลดได้นะคะพี่
อ่า
โลละ450ค่ะเอาไปขายต่อก็คุ้มนะคะพี่ โอ้ยช็อต ปั่นก่อนละกันแกโอ้ยไม่มีใครปั่นไฟเลยหรือไงฉันปั่นอยู่คนเดียวเหรอ โอ้ย
ขอบคุณที่อุดหนุนนะคะสองของเลยเหลือกล่องสุดท้ายแล้ว
อุ้ย นางนี่มันขายลิ้นจี่ออกอะแต่ฉันทำไมฉันขายเงาะไม่ออกแล้วเนี่ย พี่คะเงาะไหมคะพี่เงาะหวานๆจากสวนเลยค่ะสวนเอม่าเองค่ะ <laughs> อร่อยเหมือนกับลิ้นจี่นะเอ้ยมันจะเหมือนกันได้ยังไงล่ะปะโถเอ้ยพูดผิด ของเงาะหนูหวานกว่านะคะพี่ถึงจะแพงกว่าแต่ก็หวานกว่านะไม่เหมือนลิ้นจี่หรอกอร่อยก็ไม่อร่อย
โอ้ ไม่อร่อยก็จะไปซื้อฉันไม่หลังสั่งกล่องเลยนะ
อี ถอนเก้าอี้ก่อนแล้วกัน อ้าวมีใครเจ็บหรือเปล่าคะให้เอมม่าไปช่วยหรือเปล่าคะถือกล่องพยาบาล ฮะกล่องพยาบาล ไม่ใช่นี่หว่านี่มันไม่ใช่กล่องพยาบาลนี่มันกล่องขายเงาะ ขายเงาะ เอมม่ามาขายเงาะค่ะคุณพี่เอาคนนี้มาขายดอกไม้เหรอ เอาคุณหมอมาขายดอกไม้เหรอคะ
เออมาขายดอกไม้นี่แหละแถวเนี้ยแหละ
โอ้นี่มันตลาดสดชัดๆเลยมีแต่คนมาขายของอ่ะ จินโนะ นี่มันตลาดสดชัดๆเลยอ่ะคุณหมอก็มาขายดอกไม้อ่ะ นี่คุณหมอขายดอกไม้อะไรอะคะ
ดอกดาวเรืองไง
ว้าย
ทองใช่ไหมคะ
ดอกทองหรือเปล่าคะ
นี่แกตาบอดสีเรืออะไรเนี่ยฮะแกเห็นเป็นสีทองหรือไง
หลอกคนตายนี่นา เอ้าคุณหมอเออลืมไปคุณหมอไปไหนหมอมีเข็มลืมไป ถอนเก้าอี้ก่อนแล้วกันถอนได้หมดเลยชับชับชับ นี่ ใครเจ็บอยู่ตรงนั้นน่ะดิจิโน
โอ้ยเขาส่งให้อีกนะ
เดี๋ยวไปช่วยนะเดี๋ยวเอม่าไปช่วยนะ เอานั่นมันจินโนนี่นา
โอ้เขาห่วง เขาห่วงเขาห่วงลิ้นจี่
โอ้ย
เขาห่วงลิ้นจี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาขายไข่มดฟ้าด้วยอะแก
โอ้ยรำคาญจริงๆอย่ามาขายแข่งกันนะรำคาญ
โอ้ยตายแล้ว ทำไมลุงคนนี้ขี้บ่นจังเว้ยเขาปาไข่มดฟ้าใส่ด้วยอะ แล้วฉันจะช่วยเธอยังไงเนี่ย โอ้ยโอ้ย
โอ้ยฉันจะตายแล้ว
ว้าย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  เดี๋ยวฉันไปช่วยเธอเองนะ
โอ้
อ้อ จินโนะไม่นะจินโนะ เอาจุดแล้วจินโนะไปเลยเร็วๆเข้าเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วเดี๋ยวเอมม่าไปเปิดประตูให้เราจะได้หนีออกไปกันเถอะ เฮ้ยรู้สึกว่า
ครับ
ลุงอันโตนิโอจะไม่ยอมให้เราขายของนะแย่แล้วทำยังไงดีอะ ช่วยฉันด้วยเขาจะฆ่าฉัน อ้อ
แกอย่ามาขายแข่งกับฉันนะนักเด็กไม่รักดีไปขายที่อื่นเดี๋ยวฉันขายไม่ออกทำยังไง
โอ้คุณลุงค่ะโอ้โอ้ โอ้ยขอบคุณที่ช่วยฉันนะแก โอ้ยฉันไปก่อนแล้วขอบคุณนะโว้ย
เออรีบไปเถอะนะ
อ้อ อ้อ
โอ้ไม่นะ
อ้อ อ้อ เขาไม่ยอมให้ฉันขายอ่ะ ขายไม่ออกเลยง้อโลละ450
ซื้อโว้ยไปซื้อ ไม่ขายด้วย ฉันมีจะขายได้คนเดียวเท่านั้น
เอ็มม่า
พวกแกไม่มีสิทธิ์ขายใดๆทั้งสิ้นจำไว้
โอ้ยแก เขาเป็นเจ้าของตลาดเหรอวะเขาไม่ให้เราขายอ่ะ ใจร้ายจังเลยอ่ะ รีบไปเปิดประตูเร็วเข้าว้าย โอ้ยโอ้ยช่วยด้วย ฉันยังไม่อยากตายนะ ปล่อยฉัน
ไม่ปล่อยแล้วนางหนูเอาปล่อยก็ได้
อะไรของมันวะเนี่ยอ๋อเก้าอี้มันอันนี้นี่หว่าอย่าทำฉันฉันจะไม่อยากตาย
นั่งนี่ซะก็ปล่อยแล้วนี่ไงปล่อยลงเก้าอี้อ่ะ
ไอ้สารเลวเว้ย จินโนะ
อ๋อ
ไม่นะ เอ็มม่าขอโทษนะจินโนะเอ็มม่าช่วยอะไรจินโนะไม่ได้เลย โอ้
อ๋อ
ก็ต้องหนีแล้วจินโนะ จินโนะ
หนีแล้ว บ๊ายบาย โอ้
เอมม่าไปประตูนี้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วเอมม่าจะตาย เขาจะฆ่าเอมม่าแน่ๆเลยอ่ะ
อยู่ไหน กล้าดีไงมาขายของแข่งกับฉันฮะ ฉันมีสิทธิ์ขายได้แค่คนเดียวเท่านั้น
มันอยู่ประตูไหนอะจิโนะ
อยู่ประตูแรกนี่แหละ
ว้าย ชิบหายแล้วต้องรีบไปประตูนู้น
อย่ามาขายแข่งกันฉันนะ ผมไม่ขายแข่งอะผมไม่ได้มาขายของผมมาปั่นไฟ
อ้าว มันไล่ลูก้าเหรอเนี่ย
ใช่
ผมไม่ได้มาขายของผมแค่มาปั่นไฟอะทำผมทำไมอะ
กล้าอยู่นะ โอ้
ช่วยด้วย
ทำยังไงดีล่ะ ลูก้าคุณลูก้าจะตายแล้วทำยังไงดีนะ
ช่วยผมด้วย
โอ้ยคุณลูก้าคะ
teleport ไปประตูนู้นแล้ว
จะรีบไปประตูนู้นแล้วจะทำยังไงดีอะแล้วประตูนู้นเปิดหรือยังอะ
teleport ไปแล้ว teleport ไปแล้ว teleport ไปแล้ว
อ้ายมัน teleport ไปแล้วทำยังไงดีล่ะ ฉันจะรอด
กลับมากลับมา
ฉันจะรอดไหมอะ โอ้ยรีบไปแล้วโอ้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 
นางเด็กน้อยแกนะแก ยังคิดจะมาขายแข่งกับฉันอยู่เหรอ
หนูเปล่าขายสักหน่อยหนูจะออกประตูไปแล้วหนูจะกลับบ้านหนูเก็บแผงขายไปแล้ว
ไม่ต้องกลับแกก็ตายอยู่ที่นี่แหละ
ไม่นะหนูทำอะไรผิดอะ
ส่วนพวกแก มาชดใช้กรรมซะเถอะ ประตูเปิดแล้วนะรีบๆมาเลยทุกคน ประตูเปิดแล้ว เธออยู่นั่นใช่ไหม
อืม
เอมม่าเธออยู่นั่นใช่ไหมฉันกำลังจะไปช่วยเธอเดี๋ยวนี้แหละเอมม่ารอฉันก่อนนะ
ดูแล้วนะ
หมออย่ามาเลยมันไม่ทันหรอกหมอ
มาทันแล้วนี่ไง เธอจะกลัวอะไรอีกแล้ว รีบไปเปิดประตูแล้วรีบออกกันเถอะ
ไป
ไปกันเถอะคุณหมอ
ไปแล้วทุกคน
ไปกันเถอะคุณหมอ เร็วเข้า
ไม่ฮิวก่อนเหรอ
ไม่ต้องคิวค่ะหมอไม่เป็นไรค่ะ โอ๊ยเอมม่าเสียงแตกขอโทษค่ะเอมม่าไม่สบายอะ นี่มันทุ่งข้าวสาลีนี่นะหวังว่า hunter คงจะไม่อยู่ตรงนี้นะโอ้โหมันปามาแล้ว
ดูเหมือนว่า hunter จะมาแล้วนะ
จริงเหรอ เราก็ต้องเปิดประตูออกไป
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
มา ว้าย
ว้ายมันมาแล้วทำยังไงอะทำยังไงอะมันมาแล้ว
ว้าย
แกจะหนีไปไหนนางเด็กน้อย
อ้ออ้อ
ยังไม่เลิกขายของอีกงั้นเหรอ
หนูไม่ได้ขายหนูจะออกประตูไม่ให้ดูออกเหรอ
ตายซะเถอะรำคาญนางหมอมันอยู่ไหน โอ้ยแย่แล้วสวยแล้วไง
อ้อ โถยตายจนได้ปะโถ อ้าวหวัดดี
สวัสดีค่ะเอ็มมา
เราเป็นวิญญาณเหรอว่าไงจินโนะเราตายกันแล้วใช่ไหม เขาน่าจะเป็นเจ้าของ
ให้กลายเป็นวิญญาณ
ตลาดแล้วนะเขาถึงไม่ให้เราขายอ่ะ
ใช่ไหม
โอ้ยถ้าขายที่นี่ต่อไปไม่ได้ฉันคงต้องไปขายที่อื่นแล้วแหละแกอยู่ไหนนางหมอ อ๋อ ขายดอกไม้ค่ะขายดอกไม้ ดอกไม้ก็ไม่ให้ขายโว้ยข้าขายได้แค่คนเดียว ไปขายที่อื่นไป ว้าย ตายแล้ว ประตูอยู่ไหนต้องรีบออกแล้วก่อนที่ฉันจะโดนฆ่า
ออกไปเลยนางหมอออกไปเลย เร็วเข้าหมอออกไปเลยหมอ
ออกแล้ว
เอาละค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ ใช่ไหมเปิ้ม
ใช่ค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งกุ๊กกิ๊งกุ๊กกิ๊งด้วยนี่ฮะ
ใช่ค่ะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะนี่ฮอ
อืม
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ